ไอ้เหี้ยมันบินได้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
game mode ไปก่อน
อุ้ย
Surprise, motherfucker.
Welcome to my world. Weapons ready. Let's dance.
This is what we have become. Take us as heroes of creation. Never mind where we come from, we are the only salvation. We're on the top now, when no one can take us down, and we can feel forever when no one can.
เอ้ยเหี้ย
เจ็บ
อ้าวเหี้ย game mode ไปก่อน
ตายไหมนั่น
นี่ไงจัด game mode นะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะรายการ OCG Over Cat Gaming
มันจะวิ่งมาไอ้หมูใหญ่อาหารหมด
เหี้ยเดี๋ยวก็หมดนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ
เฮ้ยหมูกัดหมูกัด
เหล่าสหา ยสี่โง่เอ้ยเหล่าสหายโง่ทั้งสี่คนสี่โง่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เอากูขอโทษหมูกัดหมูกัดหมูกัด
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
หมูกัดหมูกัด
เฮ้ยพูดไปเล่น
นะ ก็พบกับผมกับคนอีก4คนนะครับก็วันนี้เราก็จะมา
โอ้ยไอ้หมูไอ้สัตว์
เอ
คุณนะเว้ย
้ยอย่าเพิ่ง
ยิงแม่งแดกแม่งเลย
มึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆครับ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งแดกสิครับ
ไอ้สัตว์อย่าเพิ่งคือมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นิ่งๆได้ไงอะ
นะครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณอะไรครับ
เด็กไม่มีอะไรกินเนี่ย
คุณอะไรครับเนี่ยคุณอะไรครับเยี่ยมไม่รู้จักกูใช่ไหมเฮ้ยทุกคนเปิดซื้อแม่งเปิดซื้อแม่งเปิดซื้อแม่ง เอ้ยนะ อ้าวว้าว COP
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
COP ตกเหวไหมจากตกเหวไหม
ผมยอมแล้ว
วันนี้นะครับอยู่กับคุณ G1E คุณโอตคุดูจากซีรีส์ในใต้ติดเมืองนะครับแล้วก็เฮียหายไปคนหนึ่งวะ
คุณ13ครับ
อยากเห็นมันไหมอยากเห็นมันไหมอยากเห็นมันปะ
คน 13นะฮะ
อยากเห็นมันปะมันอยู่ไหนอยากเห็นมันปะ อยากเห็นปะอยากเห็นปะใส่คำสั่งนี้ใส่คำสั่งนี้เข้าไปนะฮะแล้วคุณจะได้เห็นมันทันทีฮะปึ๊บเนี่ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เออ เออเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วครับ
ไอ้
เฮ้ย
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้เฮ้ย
เห็นแล้วครับดีครับ
มึงไม่ใช่
เห็นแล้วครับ นะครับก็คืออยู่กับคุณ13นะครับนายรวมกันทั้ง10เอ้ยรวมทั้งหมด4คนนะครับมาวันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์อะไรครับผมซีรีส์ครับ
Hardcore mode ฮะ
ไม่ใช่อาหารเช้าเหรอครับ
hardcore multiplayer
ไม่ใช่อาหารเช้าเหรอ
อาหารเช้าซีเรียลนะฮะ
มึงเคยแก้มุกแบบดีๆบ้างไหมเฮ้ย นะวันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ใหม่อีกแล้วเนี่ย <laughs> เนื้อเอาเหี้ยแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเลยคือ
หมูกัดหมูกัด
แล้วมึงไปฝาก channel มึงเลยครับนะ channel นี้ไปกด dislike เยอะๆนะครับเขาทำผลงานที่ชอบก๊อปชาวบ้านเขาเนี่ย
ไอโมไม่ด่านะไอสัตว์อย่าเล่นนะมาเล่นไป เผลอโดน
อย่ามาฝาก
กูว่ากูได้ตาย
ทีนี่ไม่
อันนี้
แค่วันนี้แหละนะโดยภารกิจ
รอดนะ
หมูตั้งเยอะตั้งแยะ
ของเรานะครับคือภารกิจของเราคือนะครับการไปล่า Ender Dragon ใช่ปะนะ
เฮ้ยเอ็นเดอร์ดากอนเลยถูกละ
ภารกิจดูตรงไหนอะ
ครับเป็นไปล่า Ender Dragon และถ้ามีใครตายไม่แต่คนเดียวนะครับซีรีส์นี้จบทันทีนะฮะแล้วก็ตายกันกี่ part ก็ไม่รู้ เฮ้ยดีแย่ไม่ได้อัดเบื้องหลังไว้
อย่าพูดถึงมันอย่าพูดถึงมัน
โอเคนะครับเฮ้ยอะไรลอยได้วะนั่นนะฮะ
ถามอีกแล้ว
อัดไปเป็น3-4 รอบแล้วฮะ
จะพูดความจริงก็ได้เราอัดเป็นหลายรอบแล้วนะครับวันนี้
เฮ้ยอยู่ในถ้ำนี้กันปะ
ไหน เดี๋ยวผมทำหน้าที่หาอาหารเองครับพวกคุณไปหาบ้านนะนี่มีฐานด้วยตรงนี้มีฐานครับมาขุดได้ครับ
เฮ้ยผมไม่เจอหาดแล้ว
นี่ฐานเนี่ยฐาน
อาหารได้เรื่องปะ
อะไร
เฮ้ยหมูอยากกินน้ำแดงแฟนต้าป่ะ
อีกแล้วเหรอ
แล้วมันต้องโปร คุณโอตาคุครับ channel คุณมีอะไรบ้างครับที่เป็น channel เกี่ยวกับอะไรครับนะ channel เกี่ยวกับอะไรครับ
AMD ครับ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้
ไอหมูอย่าตายนะเว้ย
สัตว์พูดมา
เพื่อนมาเพื่อนมาเฮ้ยอย่าไป
เฮ้ย เพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนหวัดดีเพื่อน โอ้โห เพื่อนกันมันดีเพื่อนกันมันดีโอ้
ไปอะไรอ่ะ
มันไม่ได้มาคนเดียวมันมาสอง โอ้โหโอเคดีมากโอตาคุ
ถึงแล้ว
โอ้ย
ฮะหุ้ยถ่านเต็มเลยมาดิโอ้เหี้ยขุมทรัพย์ถ่าน
เนี่ยกะจะมาอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ดีละอยู่เลย
เออซื้อ
อย่างนี้อ้าวเหี้ยแล้วมึง
เหี้ยอะไร
สรุปเอ้าไอ้เหี้ยเดินบนเอ้าเฮ้ยมึงดูดิ
เออดีดีดี
ดีจัดดีรันเวย์แล้วไอ้มันไปไหนแล้ววะนั่น
อะไรวะดีรันเบ
มึงมาดู
เอออะไรก็ดี
อย่าเราต้องอยู่กับ3คนนะอีกคนหนึ่งช่างแม่งเงี้ย คือใคร มันไปไหน
อ้าวเฮียทิ้งกู
มันไปไหนแล้ววะ บอกแม่งบอกเองนะเว้ยอยู่ด้วยกันดิ อยู่ด้วยกันดิโอ้โห สัตว์ ก็นะครับก็จะพูดอะไรต่อดีวะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็คือแบ่งหน้าที่ใช่ผมจะเป็นหน้าที่หาอาหารครับส่วนคุณโอเนี่ยเป็นดีไซเนอร์เนี่ยส่วนคุณXIII คุณ13เนี่ยเป็น miner ครับ miner ไอพวกขุดถ่านเนี่ย
เอ้ยเอานะเอานะ คืออะไร
ไอพวกขุดอ่ะพวกนักขุดอ่ะ
อีกใหญ่คือมันนี่
โอ้
นักขุดทองอ่ะ
กู farmer
มึง farmer ไอเหี้ยมึงไปไหนแล้ว
ฟาร์มให้ได้ของก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปบวก
กูเห็นแล้วมึงอยู่ไหนสัตว์แล้วฮะอยากเห็นเขาชัดๆนะครับพิมพ์คำสั่งนี้ตามผมนะครับ
เฮ้ยอย่า
มึงเดินมาดิ
อีกแล้วหรือ
นี่ครับนะครับเราก็ต้องพิมพ์คำสั่งนี้นะครับเพื่อให้เขาได้รู้ตัวนะครับนะให้เขาได้รู้ตัวนะฮะ
แล้วคุณหาไอ้นี่อยู่
นั่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปล่าแกะล่าอาหารนะครับพวกคุณก็สร้างบ้านกันไปนะครับ
มึงอยู่ตรงไหนกันวะ
โอ้อยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหมครับอยากเห็นไหมครับ
เฮ้ยแมว
น่า
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยมา
เอาเฮ้ยอะไรวะนั่น
อะไรวะ
คนไฟลุก
นี่กดผิด
อ๋อเห็นแล้วกำลังเดินไปอ้าวแล้วใครเอา
อ้าว
ทิ้งไว้ด้วย
เออเลิกเล่นแทนได้เชื่อหมอ
โอเค โอเค โอเคนะครับก็เห็นแล้วเดี๋ยวผมจะมีหน้าที่ล่าหาอาหารนะครับพวกคุณ
เราจะตายแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีอาหารรอดแน่ๆเนี่ย
ทิ้งก็ได้นะเอาตัวพวก
โอตะคุยอีกคิดจะบินอีกนะ นะ เดี๋ยวผมล่าแกะเองครับพวกคุณผมหาอาหารเอง ทำบ้านเลย โอ้ยเจ็บคอ <coughs> เครียดแล้วมันก็ไม่พูดกันอย่างเงี้ยไง ให้กูพูดคนเดียวดีมาก
สายเงียบสายซุ่ม
ใส่ซุ่มพ้อง <coughs> เขาคนดู
เฮ้ยไอสัตว์
ส่วน
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดศึก
น้องๆครับคือน้องๆก็จะมีน้องๆบางคนเขามาถามว่าพี่แล้วซีรีส์ในตั้งติดเมืองทำไงก็
มึงอะ
cast ครับแต่ว่าเรา
ช่างแม่งนะ
อะไรครับมา น้องมี
<laughs>
มีคนดูด้วยเหรอ
อะไรนะครับน้อง มีโหคนติดตามเยอะแยะจริงๆไม่ได้โม้
จะแพ้
ผมนะครับอะไรคือมึง channel ผมนะครับอ๋อ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe กับไอ้ channel อะไรนะพิมพ์นี่ channel อะไร channel อะไรเหี้ย
โอทีโอที
TOT เอ้ย
OTGM อะไรไม่รู้
ในเฮีย T O เฮ้ย channel เฮียอะไรไม่รู้สัตว์ตั้งชื่อ channel กากากาเฮีย ก็อย่านะช่างแม่ง
อะไรวะ
แนวอะไรวะ
เถอะครับ
อะไรที่เที่ยวกักกาวะ
อะไรคือ channel กากา
ชแนลใหม่เบอร์
channel ใหม่บอนะ ก็นะครับผมได้อาหารมาเต็มเลยนะเพราะเพื่อนเนื้อแกะเฮ้ยเนื้อแกะ ขนแกะเนื้อแกะอะไร
ขนแกะ
ขนแกะ
ก็น้องๆก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมพวกพี่เนี่ยเปลี่ยนซีรีส์ cast Minecraft บ่อยจังเลยเนี่ย <laughs> ที่พูดยังไงดีวะ
เรียกว่า
จะพูดยังไงดีวะ <laughs> เซฟหายครับ <laughs> จะพูดดิ <laughs> จะพูดอย่างเงี้ยมันเซฟหายเนี่ย
มันเขาอ้างอะ
ว่างอะเปล่าหรอก
เชฟอ้างเชฟอ้าง
เจ็บอ้าง <laughs> โอ้ย เจ็บคอว่ะขอหยุดพูดแป๊บนึง โอ้ยเหี้ยเวียนหัววันนี้กูเวียนหัว
ตายไปซะ
เวียนหัว ไม่ใช่หรอกคือแม่ง cast หลายรอบไง <laughs> เอ้ยแล้วคุณจะเอาไงเนี่ยผมเหลือสองอาหารเนี่ยอาหารในสองรอบเนี่ยปัญหาเนี่ยปัญหาคือ
ก็มาแดกครับเอ้ยก็มากินเดี๋ยวครับ
เอ้ยก็มาแดกดิ
เฮ้ยกินกินบุรพอหน่อย
มี รับประทานนะ
ปัญหา
มารับประทานเลยครับ
ปัญหาคือปัญหาคือปัญหาคือเฮียอะไรวะ <laughs> ปัญหาคืออาหารผมเหลือสองครับ
ปัญหามันเยอะนะ
เออเนี่ย
ผมได้ขนแกะ9 อันแล้วครับโอเคครับจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้นอนครับ
โห 9 อันก็ทำได้3 คนเอง
ใครดีเนี่ย
ไอ้ว่าหมูไอ้หมูไอ้หมู
ไอหมู
เฮ้ยกูมีสามอันกูมีสามอัน
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เยลโล่รอด
เอาจริง
ไอซีซ่าไม่ใช่
ไอ้สิ
<laughs> เฮียจะมืดแล้วครับปัญหาเนี่ย หมูมีสามมาใช่ไหมขนแกะ
ใช่
โอเคโอเค
มันขี้โม้เชฟอ้างเนี่ย
เฮียเนี่ยมึงไม่ต้องนอน
นี่เออ
<laughs> มึงไม่ต้องนอนสัตว์พูดมาก <laughs> เฮียแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยกูเดินกลับไม่ถูกเฮียแล้วเรื่อยๆอาหารเลยกูเหลือครึ่งหลอดเฮ้ย
ที มาดิ ทีมาเร็วๆเฮ้ยที
โอ้มา เฮียอาหารกูเหลือครึ่งหลอดได้ channel
ทีพีไม่ได้มันจะโกงเกินไป
ไปหาโอตาคุแล้วสวัสดีโอตาคุน่สวัสดีครับ
เออแต่ว่ามีอาหาร
เนี่ยเฮียเป็นการเล่น hardcore ที่คือโกงที่สุดในประเทศไทย <laughs> ขออาหารนะขออาหารหน่อยอาหารหน่อยเยี่ยมโอตาคุทำดีมาก
นิดๆหน่อยๆไม่ว่ากัน
อะไรเนี่ยใครมันทำกำแพงเมืองจีนเนี่ย
เฮ้ยขออีกกันดิจะไม่ไหวแล้วแล้วมันไปไหนกันนะเพื่อนเราไปไหนอะ
ซอมบี้ไง
เฮ้ยโอโตคุไปไหนวะ เฮ้ยใครเข้ามา
ไปอีกเยอะ
ครับ
ใครวะ
อ๋อคุณเจฟ
โอ้ย
สวัสดีครับ
cast Minecraft อยู่ครับเข้ามาได้เข้ามาจากไหนแต่ว่า
สวัสดีครับ
cast Minecraft ไม่ถูกเป็นแค่นะ เบลลี่พูดเร็ว เอาสักเขาออกเลยมั้งเนี่ย
ยัง
ยังไม่ออกตอน cast Minecraft เลยตอน
อยู่
cast เกมเข้ามาจากเลย อยากได้กล้องไง เออเฮียเจ็บคอ เอ้ยแล้วเพื่อนกูไปไหนโอ้โหเห็นโอ้โหเพื่อนกูตัวสีเขียวด้วยไง โอ้โห ไม่เขียวไม่พอเขียวค้ำด้วย3ตัวสวัสดีเพื่อน
กูลงอะไรเงี้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรดำดำ
เฮ้ยโอ้โหมันโดนแล้วน่ะ
เอ้ยเอาจะคูปัญหาคือเฮ้ยพาเพื่อนมาแล้วพาเพื่อนมาแล้วทุก
ตายแล้วโอ้โหตายแล้วโอ้โหตายแล้ว
ว้าย
คนทุกคนดูผมพาเพื่อนมาแล้ว โอ้ยเฮียแมงมุมตามเฮ้ยไอ้กล้าอยู่บ้านแล้วมึงไม่ปิดกำแพงมึง <laughs> โอ้โหเฮ้ยของใครวะ
โอ้แล้วมึงสร้างบ้านอะไรของมึงเนี่ยมีทางช่องว่างเนี่ย
โดโดดีโดดีโด โดโดดีโดดีโดโด
ทำประตูทำไมวะ
เอาเดี๋ยวซอมบี้มันเข้า
โดดีโดอ้าวอ้าวอ้าว ใครตีกู
เฮ้ยตรงนี้ฐานเต็มเลยอ่ะ
ไหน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 
เออลืมทำ achievement เลย
เดี๋ยวไหนไหนใครมีฐานบ้างจะย่างเนื้อ
นี่ไงเต็มเลยไหนไม่ได้
โอเคโอเค
โอ้นี่ไหม
เธอจะฐานไหนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวขุดถ่านมัน
โอ้เยอะว่ะเข้าบ้านเถอะ
โอ้ยเหนื่อย <laughs> ก็นะครับน้องๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมพี่ๆถึงได้ cast เกมเหลือแค่15นาทีต่อคลิปนะฮะอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะเพราะว่า channel ผมเนี่ยเขาเรียก
เนี่ยมันโดนแบนนะฮะ
โดนลิขสิทธิ์เนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาจะตีสิเฮ้ยเฮ้ยใครมาเนี่ย
เฮ้ย กูจะไปยังไง
เฮ้ยใครมาเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ย
เฮ้ยออก
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนมา
เฮ้ยไปเปิดให้มันทำไมล่ะ
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วน่ะ
มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้ตีได้อยู่ตีได้อยู่
มันลงมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
ตีเดี๋ยว
โอ้ยบ้านแตกบ้านแตกวิ่ง
วิ่ง
อย่าตีกู
วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง วิ่ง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 คือทางแล้วไปทางแล้วไปทางแล้วโอ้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 เฮ้ย
วิ่งข้ามมันนี่
ใครมันพามันลงมาวะนั่น
มันลงมาไม่ได้
โอ้โอ้เฮียตีกันทำไมใครเอาขุดกันเฮียมีตัว ขนแกะช่วยชีวิตเนี่ย
เฮ้ยหลังสองตัว
ไหนเฮ้ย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 
เฮ้ยสามปี
โอ้โหมีดาบด้วยซอมบี้เฮียอะไรมีดาบเนี่ยเฮ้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 ยโอ้โหดาบไอรอนด้วยชิบหายแล้วไงทางตันละ
ดาบเหล็ก ดาบเพชรเอ้ยดาบเหล็ก ไอ้หมอมาเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ แม่งมาเรื่อยๆว่ะแม่งมาเรื่อยๆว่ะ
เตียงนอนทำเตียง
ดาบหินใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยมันอึดจังวะเฮ้ย
ไอ้หมูทำอะไรวะ
โอ้
เอ้ยไม่ได้
โอ้ยมันมาเรื่อยๆเว้ย เดี๋ยวทำประตูบ้านกันยังไงเนี่ยฮะ
ไอ้หมูครับไอ้หมูครับ
เออโอเค
ไอ้หมูทำครับ
ทำเตียงนอนมาเลย
เฮียเดี๋ยวขุดกันนี่ขุดกัน ทำเตียงนอนดีกว่า
รีบนอนรีบนอน
เออเฮียมาไหนอะที่ค้าป่ะ
ไปนอนแล้ว
นี่เตียงครับอยู่ข้างในมาเนี่ย
เออไปเอาคนแก่ไปคนแก่ไป
ผมมีแล้ว
เอามึงทำเตียงให้กูหน่อยดิทำเตียงให้กูหน่อยไม่มีไอ้นี่
หมาอยู่ในกล่องไง
ไหนอะ
ของหน้าบ้านอ่ะ
เอาผ่าเพื่อนบ่อยๆจังเลย เออ
นอนก่อน
นอนก่อน
นอนก่อนเลย
นอนก่อนแล้วนอนก่อนแล้วโอ้นอน หน้าปล่อยซอมบี้ลงมาจริงๆเนี่ย
เอาเมื่อไหร่จะนอน
กูยังคราฟไม่เสร็จเลยเนี่ยเฮ้ย
ได้เนาะ
เดี๋ยว
โอ้ก็ไปยืนทำอะไรไม่รู้
นะเดี๋ยวกูขออยู่ห้องส่วนตัวเฮียเดี๋ยวโดนตุ๋ย เฮียอะไรวะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
พี่เหลือสองหัวใจ
โอ้เอาเนื้อมีเนื้ออยู่
คือเมื่อกี้แม่งซอมบี้แบบตีโคตรรัว
เอาเนื้อไป
เดี๋ยวไม่มืดตรงนี้มันมืดอะตรงนี้มันมืด สวัสดีครับนอนละ นอน
เจอกัน part หน้าครับ
ผ่าหน้าพอ
เฮ้ยไอ้สัตว์จะตาย
ยังมันกูนอนยังไงวะ นอนยังไงวะ
เฮ้ยเตียงลอยดิ
นอนยังไงไอ้ไหนวะ เตียงลอยเฮ้ยนอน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 เอาตัวคุกไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเตียงกู
แล้วเตียงกูล่ะ เอ้ยอย่านอนนะนอนนะ
เฮ้ยเราไม่เอาเตียงแบบนี้อ่ะไม่เอาทางรูปแบบเตียงใหม่
ไหน
กันแน่เนี่ย
ยังไง
เอาออกไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนเถอะ
เอาเตียงไปปักด้วยเอาเตียงไปปักด้วยเดี๋ยวมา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  เดี๋ยวหิวอาหารยัง
เฮ้ยเต้นเอาอาหารมาดิของกู
ฮะ
ของกูอาหารเดี๋ยว
เอาไป
กูให้สองนะ
เหลืออันเดียวอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน เปิดต้อนรับมาหน่อยสัตว์จังโอ้